สวัสดีค่ะ ต้องก้มลงอย่างนี้ สวัสดีค่ะ อาชีพเดียวที่คนต้องก้มหัวให้คืออาจารย์ <laughs> เพราะว่าก้มหัวยังไง ก็คือไหว้นั่นแหละ ทำความเคารพ แต่ครูบางคนสันดานไม่ดี อ่ะ จะอ่านให้ฟัง ก็คือว่าถ้าเป็นแบบว่าให้มึงคัด ก็คือว่าสอบเข้ามาแล้วก็ต้องสัมภาษณ์ด้วย อย่างเช่น สัมภาษณ์ว่า พูดจาไม่ต้องเก่ง แต่เอาแบบว่าไม่โกหกตอแหล เข้าใจปะ พูดจาไม่ต้องฉะฉาน ไม่ต้องได้อย่างที่ฉันเป็นก็ได้ ไม่จำเป็น ฉันถามตอบได้แบบนี้ ไม่ต้องกระนัดกูก็ได้ เดี๋ยวมันจะเหนื่อย เข้าใจปะ ทีนี้คือให้มึงทำแบบว่า มึงไม่ต้องไปดูมัน อีพวกสวะกะหรี่พวกเนี้ย กูไม่ได้ไม่ชอบผิวพรรณน่ะ คือขาวได้ผู้ดีได้ แต่หน้าอย่าแต่ง เออ หน้าไม่ต้องแต่ง ชุดอะ ก็แต่งตัวผู้ดีได้นะ แต่เรียนจบแล้วจะดีกว่า แต่จริงๆแล้วแกให้เลือกเสื้อผ้าที่ดูดีหน่อย สีอ่อนอะใส่ไปเถอะ แต่อย่าโชว์แขนให้มันมีแขนลงมา กระโปรงก็เอาประมาณให้มันเกินเข่าลงมา ถ้าจะใส่เข้ามาในมหาวิทยาลัยแค่นั้นเอง เออ เข้าใจปะล่ะ แต่ถ้าอ้วนก็คืออนุโลม ถ้าแกอ้วนเหมือนฉันเนี่ย ฉันอนุโลม แต่แต่งให้มันดีๆ ฉันเข้าใจว่าเสื้อผ้าหายาก บางทีใส่แล้วก็ยังไม่พอดี คือไม่เข้าใจคนอ้วนมากพอ ทีนี้ฉันน่ะอยากทำธุรกิจเสื้อผ้าคนอ้วน เป็นเสื้อผ้าเกาหลีนี่แหละ แต่อยากให้เลือกนิดนึง ให้เลือกคือความยาวเนี่ย ออกแบบให้มันสวย ราคาให้มันพอเหมาะ ราคา 400-500 600 อย่างเงี้ย เต็มที่ก็ 1,200 1,300 1,400 ใช่ปะล่ะ แพงไป ราคาให้มันแบบว่าสมกับผ้า ดูเนื้อผ้าอะไรเงี้ยว่าดีแค่ไหน แล้วก็ทำออกมาขายให้เยอะขึ้น แต่ทีนี้คืออยากให้ทำเว็บเป็นเหมือนกับว่า แล้วแต่เลย นี่คือช่องทางธุรกิจ ถ้าฉันยังไม่มีปัญญาทำไง ใครจะทำก็แล้วแต่ คุณมีตังค์เดี๋ยวนี้มองช่องทางจากเว็บอินเทอร์เน็ตได้นะ รวยจากเว็บเยอะแยะนะ เออ ก็แบบว่าดูอะ ถ่ายเนื้อผ้าเนื้อจริง แล้วก็ให้คนอ้วนที่อ้วนจริงๆอะ ในขณะที่ชุดมึงมีขนาด 2XL มึงทำตัวเล็ก XL มาให้คนใส่ให้ดูมันไม่ใช่ไง ต้องให้คนอ้วนแบบว่าใส่ไง ก็เลือกคนอ้วนสวยๆก็ได้ หรือไม่ก็สัดส่วนแบบว่าให้คนดูแล้วแบบว่าจินตนาการได้ว่าใส่ออกมาแล้วมันจะเป็นยังไง แต่ต้องขายเนื้อผ้าจริง สวัสดีค่ะ ดึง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  ก่อนแม่งเลย ไปเชื่อป่ะ ไม่ค่อยชอบหรอก ไม่ชอบผู้หญิง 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 แล้วกูจะด่าเรื่องอะไรวะ